ปัญหาการว่างงานของเยาวชนและคนหนุ่มสาวกำลังเกิดขึ้นในแทบทุกประเทศ โดยเมื่อไล่เรียงสาเหตุย้อนกลับไปพบว่าปัญหานี้เป็นผลพวงจากการจัดการศึกษาของรัฐที่ขาดการวางแผนการจัดการกำลังคนที่ดี ทำให้การศึกษาไม่ตอบโจทย์การมีงานทำได้ นำไปสู่ปรากฏการณ์ความเคลื่อนไหวเรื่องการเรียกร้องการปฏิรูป การศึกษาเพื่อการมีงานทำเกิดขึ้นทั่วโลก
เราเห็นไหมว่ามันมีคนจำนวนมากถูกทิ้งออกไปจากระบบ มีคนในวัยทำงาน ขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะสร้างค่านิยมใหม่ ให้คนสนใจในเรื่องอาชีพ แทนที่จะได้วุฒิบัตรเนี่ยมันจะต้องถอยกลับไปถึงโรงเรียนถอยไปถึงครอบครัว ผมใช้ว่าคนในวัยเรียน ซึ่งครอบครัวจะมีบทบาทสำคัญ กับสถานศึกษา กับคนในวัยทำงาน อันนี้ก็จะเป็นสถานศึกษารัฐบาล และก็ผู้ประกอบการครับ
ทางออกหนึ่งที่ถูกนำเสนอ คือภาคการศึกษาต้องปรับรื้อแนวทางการจัดการศึกษาให้ตอบสนองต่อการสร้างกำลังคนที่มีทักษะฝีมือในการทำงานอย่างเร่งด่วน รวมทั้งเสริมพลังคนรุ่นใหม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย รองรับโลกแห่งความเป็นจริงในการทำงาน
เรากำลังสอนในระบบของเราเนี่ยให้คนไปเป็นผู้หางานของเมื่อวาน แต่สิ่งที่ต้องเตรียมคือสำหรับพรุ่งนี้ ต่อไปนี่คนที่จบมาแล้วเนี่ยครับจะต้องออกไปสร้างสะพานข้ามลำธารเอง เพราะขณะนี้ระบบเราไม่ได้สอนให้ข้ามลำธารถ้าไม่ข้ามก็ไม่มีงานดีๆให้ทำก็อยู่ฝั่งนี้
นานาประเทศก็กำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน เช่น แอลจีเรีย อียิปต์ อิสราเอล โมร็อกโก ตุนิเซีย ตุรกี เป็นต้น ต่างก็มีนโยบายและกฎหมายเกี่ยวข้องกับการส่งเสริม Work-Based Learning โดยหนุนทั้งภาคแรงงานและภาคการศึกษาเข้าร่วมมือกัน รวมถึงประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจอย่างเช่น แคนาดา สหราชอาณาจักร สาธารณรัฐเกาหลีใต้ สิงคโปร์ และอีกหลายประเทศก็กำลังเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันนี้
And the main purpose why we are bringing together here experts from partner countries and international experts is to discuss a draft handbook helping them to develop further and to improve work-based learning approaches in V E T.
Work-based learning provides good stepping stone into life and to work to learners themselves and regulates the labor market in a way that employers themselves, they are much more engaged into the training provision, making sure that they get the right skills that they need to get the uh, job done.
เมื่อมองกลับมาที่ประเทศไทยพบว่า สถานการณ์ที่เป็นมาและกำลังเป็นอยู่ มีความหนักหนาสาหัสไม่แพ้ประเทศใดๆในโลกเลย ไม่เพียงยังไม่อาจตั้งหลักรับมือกับแนวโน้มที่กำลังจะมาถึง แต่ยังมีปัญหาทับซ้อนมากมายฉุดรั้งคุณภาพคนให้ตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด
ระบบการศึกษามันก็ต้องเป็นพวกคาบเรียนวิชาที่มากเกินไปครับเพราะว่าบางทีมันเยอะเกินจนทำให้เด็กแบบ เหมือนกับวางความฝันของตัวเองไว้ตรงนี้ก่อนกลับมาตรงนี้ก่อนเหมือนกับเรียนตามกระแสตามเพื่อน ตามพ่อแม่ตาม ใครก็ได้ที่มาพูดอย่างนู้นเออดีนะก็ไปลองเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ผมผมอยากใช้คำแรงว่ามันเป็นโรงเลี้ยงเด็กอะ ไม่รู้เป็นแนวคิดของทุนนิยมค่ายไหนที่บอกว่าเอาพ่อแม่มาทำงานแล้วลูกก็ไม่มีอะไรทำก็เอาลูกไปเลี้ยงอยู่ด้วยกันมันเป็นโรงเลี้ยงเด็กอะทั้งที่จริงการทำงานของพ่อแม่อะไรพวกนี้ครับ ถ้าแบบเปิดให้เด็กกลับมาสัมผัสดูว่าเฮ้ยพ่อแม่จริงๆทำอะไรแล้วฉันอยากทำแบบพ่อแม่หรือเปล่าถ้าฉันไม่อยากทำแบบพ่อแม่ฉันอยากทำแบบคนอื่นหรือเปล่าแล้วเข้าไปเรียนรู้ไปดูไปซึมซับว่าเขาทำอะไรมันจะเป็นการซึมซับซึมซับทัศนคติด้วยซึมซับวิธีการทำงานด้วยหลายๆอย่าง
ความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่ลดต่ำลงด้วยสาเหตุจากคุณภาพการศึกษา การผลิตกำลังคนไม่สอดคล้องกับตลาดแรงงาน ขณะที่การผลิตนักศึกษาสายอาชีพเอง ก็ยังมีสมรรถนะไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน
เยาวชนเราก็จะต้อง ต้องมีทักษะมีคุณภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็มีทัศนคติ ต่อการเรียนรู้เนี่ยต้องมีการขวนขวายมากกว่านี้ Product ของตัวคนที่จบการศึกษามาแล้วเนี่ย บางที คุณภาพไม่ได้สูงมากนักแต่ว่าพลังงาน energy ทรัพยากรที่ใช้ไปเนี่ยมันไปใช้ในการเตรียมตัว สอบเข้ามัธยมสอบเข้าม.ปลายสอบเข้ามหาลัย ตรงนี้ฮะซึ่งทำให้ รู้สึกว่าการศึกษาเราก็ค่อนข้างจะ ยังเน้น จุดที่อาจจะยังไม่ เหมาะสม
เมื่อมองกลับมาที่การศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน เด็กๆในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรา ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนนั้น ประมาณร้อยละหกสิบจากจำนวนนี้ ออกจากระบบการศึกษาในช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือต่ำกว่า โดยเด็กไทยที่เกิดในรุ่นเดียวกันปีละประมาณ เก้าแสน คนนั้น มีเพียงร้อยละสี่สิบเท่านั้นที่ก้าวไปถึงการเรียนระดับอุดมศึกษา ที่เหลือหยุดหรือหลุดออกไปก่อนมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือได้มาแค่วุฒิมัธยมศึกษาปีที่หก หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ
กับดักประเทศรายได้ปานกลางเนี่ยที่เราติดมาเนี่ยเราหนีออกไปไม่ได้ถ้าคนส่วนใหญ่พูดถึงคนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาต่ำกว่า หก ปีหรือ เก้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะการเรียนรู้ได้ ทุกคนทุกแห่งทุกที่เนี่ยมันจะต้องกลับเข้ามาวิ่งการเรียนรู้จากการ ทำจริงการเรียนรู้จากการดำรงชีวิต กับคนในสังคมและคนอื่นว่าตัวนี้จะต้องกลับมาพูดง่ายๆว่าจะต้องเอาเด็กออกไปนอกห้องนอกโรงเรียนมากขึ้น
คณะครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่เนี่ยจะฝึกให้เขาทำงาน แล้วก็รับผิดชอบ พอเขาจบป หก ไปพวกนี้ก็จะมาแทนที่ แล้วเด็กพวกนี้ก็จะได้ปฏิบัติจริงเป็นระยะเวลายาวนาน ถึงกับว่าถ้าหากว่าเขาจบออกไปเขาก็สามารถทำเป็นกิจการของตัวเองได้เลย
เราจะสร้างทักษะชีวิตและทักษะการทำงานอย่างไรให้แก่เด็กจำนวนมาก ที่ไม่มีโอกาสเรียนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และแม้แต่ไปไม่ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ด้วยความยากไร้ หรือเพราะเรียนไม่ไหวไต่ไม่ถึง
ประเทศไทยมันใหญ่เกินไปและมันซับซ้อนเกินไปที่ ที่ใครที่อยู่ในกรุงเทพจะรู้ว่าพัทยามีปัญหาเรื่องแรงงานแบบนี้ เชียงใหม่มีปัญหาแบบนี้โคราชมีปัญหาแบบนี้ผมคิดว่าการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่จะเป็นคำตอบ รัฐบาลจะต้องต้องจริงจังในความเห็นของผมในเรื่อง ในเรื่องพยายามกระจายอำนาจความตั้งใจในทางการเมืองนี่เป็นเรื่องสำคัญสิ่งที่เราถึงที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน heart กับเปลี่ยน head เนี่ยผมว่าต้องต้องต้องเปลี่ยนทุกระดับและพ้องยิ่งระดับระดับข้างบนด้วยนะครับ
โจทย์ท้าทายที่สำคัญคือ การก้าวข้ามกระบวนทัศน์เดิมของการเรียนแค่เพื่อรู้ ไปสู่การเรียนเพื่อทำงานได้ ทำงานเป็น เห็นคุณค่าการทำงาน ตั้งแต่เยาว์วัย รวมไปถึงการสร้างอุปนิสัยที่ดีให้คนรุ่นใหม่ พร้อมออกสู่โลกการทำงาน นี่คือคำถามที่จะนำไปสู่คำตอบสำคัญ ที่จะสร้างโลกแห่งการเรียนที่มีความหมายที่จะเปลี่ยนไปด้วยกำลังคนที่มีคุณภาพ อันจะนำพาประเทศให้ก้าวหน้า พัฒนาไปได้อย่างเต็มศักยภาพ